แกนนำพรรคสร้างอนาคตไทยกับพรรคไทยสร้างไทย ล้อมวงหารือทางออกประเทศ ประกาศเป็นพันธมิตรทางการเมือง เห็นพ้อง บ้านเมืองการเมืองย่ำแย่ แต่ยังไม่พูดถึงการรวมพรรค นายสมคิด จาตุศรีพิทักษ์ ประธานพรรคสร้างอนาคตไทยยืนยัน ไม่มีการต่อรองตำแหน่ง เป็นนายกหรือไม่อยู่ที่ฟ้าลิขิต ด้านคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยเผย เคยทำงานร่วมกับนายสมคิดหลายสิบปี ได้ทำนโยบายที่สำคัญให้ประเทศจนสำเร็จ โดยแนวทางร่วมงานการเมืองไม่ใช่การแย่งตำแหน่ง แย่งอำนาจ แต่หาทางออกให้บ้านเมือง เป็นพันธมิตร ยุติความขัดแย้งทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สั่งสอบผู้อำนวยการสำนักในกรมอุทยานทั้งหมด พร้อมตรวจสอบหัวหน้าหน่วยที่มีชื่อบนซองเงินของกลาง และทบทวนตำแหน่งที่มีการโยกย้ายไปแล้ว สั่งผู้บริหารทุกหน่วยงานป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเรียกรับเงินอีก นางกาญจนา ภัทรโชค อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ เผยกรณีเหตุไฟไหม้คาสิโนที่ปอยเปต ได้ตั้งศูนย์ประสานงานรับข้อมูลผู้ประสบภัย ประกอบด้วยหน่วยงานไทยบริเวณชายแดน เพื่ออำนวยความสะดวกให้คนไทยที่ต้องการกลับประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่เอกสารการเดินทางถูกไฟไหม้ไปแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในเทศกาลปีใหม่ เน้นใช้กลไกท้องถิ่นลงพื้นที่ ตั้งเป้าลดสถิติ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเทศกาล สาม ปีย้อนหลัง บอก ปีนี้ไม่อยากให้มีการสูญเสียแม้แต่คนเดียว สสค เผยภาวะเศรษฐกิจการคลังประจำเดือนพฤศจิกายน ได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการขยายตัวของการท่องเที่ยว ทั้งนักท่องเที่ยวต่างประเทศและไทย การบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนทรงตัวจากเดือนก่อน ด้านการส่งออกสินค้าชะลอตัวลงตามทิศทางการชะลอตัวของเศรษฐกิจประเทศคู่ค้า